บ่มีงัวมีควายให้ทายดอกทั้งพัทยากลางเฮามีแต่ฝรั่งนอนอาบแดดครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาจะเข้า4 โมงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศรอบหาดให้พี่น้องได้เบิ่ง บริเวณนำกันนะครับ มื้อนี้ซึ่งตรงกับวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลง สิเก็บภาพรวมทั้งหมดแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องไปทางช่องนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาในเด้อครับมื้อนี้บ่มีงัวมีควายดอก มาพักผ่อนครับ ก็เลยบ่มีแนวทายก็เลยสิขออนุญาต เก็บภาพบรรยากาศบ่ว่าสิเป็นเรือสปีดโบ๊ทเรือยอชต์นะครับเรือยอชต์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ข้างบริเวณในรอบเขตพัทยากลางเนี่ยครับแล้วก็ภาพบรรยากาศ ว่ามันเป็นจังไดครับ คือบ้านเฮาบ่นะครับ แดดร้อนๆฝรั่งก็บ่ใส่เสื้อผ้าพี่น้องโอ้ยย่างอาบแดดอยู่ครับเบิ่งนำกันครับนี่ครับ นี่บรรยากาศรอบหาดครับ พัทยากลาง Hello Hello สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม How are you, sir? ครับ นี่คือทีมเยอรมันนะครับผม
เชิญเลยครับ
ทีมเยอรมันครับผม ดูบรรยากาศครับ
พี่นุชเก็บภาพให้หน่อยพี่นุชคนสวย
ส่วนนี้คือ ทีมไทยครับ พัทยาซิตี้ฮอลล์ครับ ครับผม
ครับแถวสวยๆนี่เดี๋ยวออก YouTube ลูก งาน YouTube มา
นี่ครับผม ครับ ช่วง5 โมงแลงครับนี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยบรรยากาศดีครับ ป่านบ่เคยแดดจักเทื่อครับ ลมเลือด ช่วงแลงๆวิวพัทยากลางครับ พี่น้องเอ้ย มีนักท่องเที่ยวว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติ คนจีนครับผม หลายเชื้อชาติครับ เก็บภาพบรรยากาศตอนแลง
มันก็ตอบแบบ
ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ พี่ๆมาทำอะไรกันบ้างครับเนี่ย
ทำงานกันครับ
ทำงานที่ไหนครับพี่
แพ้ล่มครับ
อ๋อ อยู่ที่แพร่มนี้ใช่ไหมครับผม ครับผมช่องความสุขเล็กๆ สุธินบ้านนาครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เก็บภาพบรรยากาศไปฝาก FC พี่น้องทางอีสาน
อันนี้มารอยกน้ำมันครับ
อ๋อ มารอยกน้ำมันเพื่อจะขึ้นเรือใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับผม อันนี้บรรยากาศ พี่ๆพิกัดเราอยู่ตรงไหนครับพี่
พัทยาซอย 4
พัทยาซอย 4ครับผมฝาก พี่ๆทั้งหมดครับ
สายชายหาด
อ๋อฝั่งชายหาดครับ พี่กำลังจะเริ่มทำงานแล้ว ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับ
ก็พอมีครับ
พอมีแต่ไม่
ก็พอมีบ้างเนาะ
ไม่ถึงขนาดเยอะมาก
ครับ ช่วงไหนนักท่องเที่ยวเยอะครับ
คิดว่าน่าจะเป็น ปีใหม่
ปีใหม่
อะไรประมาณนี้
ช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์เนาะครับเนาะ ครับผมวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ โอเคครับผมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง FC ชาวอีสานชาวขอนแก่นเรานะครับ วันนี้มาเจอพี่ๆใจดีแต่ละกลุ่มครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
พี่คนขับเรือครับนี่ครับโอ้ยเพิ่นกำลังทิ้งสมออยู่ครับเพิ่งเอาเรือเขามา ฟังครับ อ๋อ ครับเรือพวกนี้จะเอาไปไหนครับพี่
รับแขกทัวร์
อะไรนะครับรับ
รับแขกทัวร์
อ๋อรับแขกทัวร์ใช่ไหมครับพี่ไปเกาะนี้ราคาเท่าไหร่พี่
4,500ครับ
4,500เหมาเป็นลำใช่ไหมครับไปกลับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อราคานี้ก็ไม่แพงนะครับ
ถ้าไปประมาณ28คนครับ
ครับผม
อ๋อประมาณ
8แล้วก็25อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ28 ถึง 25มันจะมีเกาะอะไรบ้างครับพี่แถวนี้
ต่อร้านต่อไผ่
มีเกาะ ครับมีเกาะล้าน
แล้วก็เกาะไผ่
กับเกาะไผ่เนาะครับพี่เนาะ
ก็นู่นไปฝั่งสัตหีบก็คือเกาะเป็ด
อ๋อครับอันนี้อยากให้พี่บอกพิกัดหน่อยว่ามันอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยครับเนี่ย มัน
มันตอบยากมากเลยนะ
อ๋อครับตรงนี้มันเป็น สัตหีบหรือพัทยาครับพี่
พัทยาครับ
พัทยา
อ๋อ
สัตหีบอยู่อีกเวิ้ง
อันนี้เป็นพัทยาเนาะครับนะ
ครับผม
ครับพี่มาเจอพี่ชาวเรือนะครับที่ ตอนนี้กำลังรอรับนักท่องเที่ยวอยู่ครับก็เลยเข้ามาสอบถามครับพี่โชคดีครับผมขอบคุณครับ เก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าครับ ของวันที่5 กรกฎาคม 2566 ครับอยู่พัทยาครับ หาดสวยๆครับ ชมวิวชมบรรยากาศด้วยกันครับ โอ้ยเบิ่งดูพี่น้อง คือเลียบ้านเฮาวะครับ โอ้ยช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับมื้อนี้มา เล่นทางพัทยาครับ โอ้ย เรือมีแต่ลำใหญ่ๆครับพี่น้อง บ้านเฮามีแต่เรือหาปลา โอ้บ้านเพิ่นเป็นทะเลครับ บ่เคยเห็นบ่เคยพ้อครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาทางพัทยาครับ เห็นแต่ฝรั่ง กับแขกหลายพี่น้องเรือก็มีแต่ลำใหญ่ๆโอ้ยเอาไปขี่บ้านเฮาบ่ได้ดอกครับ มีแต่คลองใส่ไก่ มีแต่หนอง เจ้าเป็นทะเลครับมีแต่ลำใหญ่ๆครับพี่น้องเอ้ย แต่อ่อนซ่อนน้ำเพิ่นอยู่ มื้อนี้มีโอกาสมาเล่นหาดครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าๆมาให้พี่ให้น้อง FC เฮาได้เบิ่งนำกันครับ แถวพัทยาครับ บรรยากาศดีครับผม ครับมื้อนี้ช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนานะครับก็มาพ้อพี่สาวเรากำลัง ทำความสะอาดเก็บ ความสะอาดให้นักท่องเที่ยวให้พี่น้องบ่ว่าสิเป็นต่างชาติบ่ว่าสิเป็นคนไทยนะครับ นี่ครับ ยกนิ้วให้เลยมาแต่เช้าขอบคุณมากๆครับคุณพี่ครับผมที่ทำให้ประเทศไทยเราสะอาดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเป็นแต่ยูครับผมเบื้องบรรยากาศรอบนอกนำกันครับพี่ โอ
ขอบคุ้ณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ